เดี๋ยวนี้ สิ่งหนึ่งที่ สร้างความเป็นห่วงให้กับ ผู้ใหญ่ ก็คือการที่ ลูกหลานนักเรียน ติดเกมออนไลน์ ติดมือถือ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ รู้กันดีอยู่แล้ว แต่ตอนนี้มันมีแนวโน้มใหม่นะว่า กลุ่มคนที่ติดมือถือ ที่กำลังเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ก็คือคนแก่ ที่อังกฤษเนี่ยเขามี ศูนย์บำบัด คนที่ มีปัญหาติดเกม ระยะหลังเนี่ยพบว่า คนที่มารับการบำบัดเนี่ย เป็นผู้ใหญ่อายุมาก อายุสูงสุดนะที่มารับการบำบัดคืออายุเจ็ดสิบสองปี ติดเกมอย่างหนัก ในเกาหลีเนี่ย สิบหกหรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ คนที่อายุหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยติดมือถือ ก็ประมาณหนึ่งในหกหรือหนึ่งในเจ็ด เกาหลีเนี่ยมันประเทศที่ เทคโนโลยีออนไลน์มัน พัฒนามากนะคนก็มีมือถือกันเยอะ เดี๋ยวนี้คนแก่หรือคนสูงวัยนี้ก็มีมือถือกันเกือบหมด แต่หนึ่งในหกหนึ่งในเจ็ดนี่ติดมือถือนี่ก็ไม่ใช่น้อยนะ อันนี้เป็นแนวโน้มใหม่นะที่กำลังเกิดขึ้นในหลายประเทศ ซึ่งก็คงรวมถึงประเทศไทยด้วย ทำไม คนแก่จึงติดมือถือ หรือว่า ติดพวกแท็บเล็ต มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะว่า มีเวลาว่างเยอะ เกษียณแล้วก็ มักจะไม่ค่อยมีอะไรทำ แล้วก็พออายุมากๆก็ชอบติดบ้าน ไปไหนไม่ได้ แถมอยู่คนเดียวด้วย ก็เลย เอามือถือเอาแท็บเล็ตเอาคอมพิวเตอร์ออนไลน์นี่มา เป็นที่พึ่ง เพื่อดูโซเชียลมีเดียมั่งเล่นเกมออนไลน์มั่งหรือว่าดูหนังออนไลน์บ้าง อีกอย่างหนึ่งก็คือนิสัยเดิมที่มีอยู่แล้วคือติด ติดจอหรือชอบอยู่หน้าจอ แต่ก่อนก็คือจอโทรทัศน์ คนอังกฤษเนี่ยในอังกฤษเนี่ย คนที่อายุเจ็ดสิบห้าปีขึ้นไปนี่ ใช้เวลาอยู่หน้าจอโทรทัศน์เนี่ยวันละห้าชั่วโมงครึ่ง ก็เรียกว่ามากกว่าวัยรุ่นนะเพราะวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ดูโทรทัศน์กันละ แต่ตอนหลังเนี่ย พอมี มือถือ มีแท็บเล็ต แพร่หลายมากขึ้น แล้วก็คุ้นเคยกับการใช้เทคโนโลยีพวกนี้มาตั้งแต่เมื่อสิบปีที่แล้วสมัยที่ยังไม่เกษียณสมัยที่ยัง ทำงาน เป็นผู้จัดการเป็นพนักงานเป็นข้าราชการ มาถึงตอนนี้ผ่านมาสิบกว่าปีก็เกษียณ ก็คุ้นเคยกับเทคโนโลยีพวกนี้ ก็มาใช้ โดยเฉพาะ อายุมากมีเวลาว่างเยอะ แถมก็ไม่ค่อยมีใครอยู่บ้านด้วยเหงา จากเดิมที่อยู่หน้าจอโทรทัศน์วันละห้าชั่วโมง ตอนนี้ก็ ให้เวลาหรือใช้เวลากับอยู่หน้าจอโทรโทรศัพท์หน้าจอแท็บเล็ตเพิ่มขึ้นอีก ดูโทรทัศน์ก็ไม่ได้น้อยลงนะแต่ว่าที่เพิ่มมาก็คือดูมือถือดูแท็บเล็ตหรือว่า ใช้คอมพิวเตอร์ออนไลน์ ในอังกฤษเนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ของ ชาวอังกฤษเนี่ยอยู่หน้าจอมือถือจอแท็บเล็ตเนี่ย วันละสามชั่วโมง จากเดิมอยู่หน้าจอโทรทัศน์ห้าชั่วโมงครึ่งนะ บวกสามชั่วโมงเข้าไปก็เป็นแปดชั่วโมงครึ่ง อยู่หน้าจอ จอโทรทัศน์ ก็เอาจอมือถือก็เอา จอแท็บเล็ตก็เอา แล้วตอนหลังก็ไปหาซื้อนะมีเครื่องเล่น วิดีโอเกม เพราะว่ามีเงินซื้อ นะ ก็เลยติดกันใหญ่เลยคราวนี้ ติดมือถือติดเกม อันนี้ก็กำลังกลายเป็นปัญหาของ คนแก่หรือผู้สูงวัยทั่วโลก บ้านเรานี่คนแก่ยังไม่ติดมือถือหรือแท็บเล็ตมากเท่ากับคนหนุ่มสาว แต่ไม่นานนะอีกสิบปีข้างหน้าก็คงจะติดกันมากเลย นะ แล้วมันก็มีปัญหาตามมานะก็คือว่า พอติดมือถือมากๆก็เริ่มติดเกมแล้ว นะติดเกม ปัญหาติดเกมตอนนี้ไม่ใช่เป็นปัญหาของเด็กวัยรุ่นแล้วเป็นจะเป็นปัญหาของคนรุ่นใหม่ไอ้คน รุ่นเก่า ผู้สูงวัย หรือไม่ก็นอนไม่หลับ ในเมืองจีนนี่ คนสูงวัยที่นอนไม่หลับเนี่ย เพิ่มมากขึ้น แล้วก็สัมพันธ์กับการใช้ มือถือการใช้แท็บเล็ต อันนี้ก็กลายเป็น เรียกว่าเป็นภัยอย่างใหม่นะของคนแก่คนชรา มันไม่เพียงแต่ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพก็คือเอาแต่นั่งแช่ อยู่หน้าจอไม่ไปไหนไม่ออกกำลังกายไม่เดินไม่ไปพบปะสังสรรค์กับผู้คนแล้ว ยังเป็นช่อง ช่องโหว่นะให้พวกสแกมเมอร์พวก มิจฉาชีพนี่มาล้วงเอา เงินของคนแก่ เพราะว่า คนแก่ผู้สูงวัยเนี่ย โทรศัพท์ที่ใช้ ออนไลน์เนี่ยหรือใช้เล่นเกมเนี่ย มันมักจะพ่วงติดอยู่กับ บัญชีเงิน บัญชีเงินในธนาคาร เด็กๆเนี่ยวัยรุ่นหนุ่มสาวเนี่ย อาจจะเล่นเกมก็เยอะนะแต่ว่าเขาไม่ค่อยได้ มีบัญชี มีเงินในบัญชีธนาคารเท่าไหร่ และโทรศัพท์ที่เขาใช้ก็มักจะไม่ได้ มีบัญชี ที่จะโอนหรือทำธุรกรรมออนไลน์ได้ ต่างจากคนสูงวัย ก็ใช้แอปในการ โอนเงิน สะดวกดี แต่ว่าแอปนี้มันก็อยู่ในโทรศัพท์ที่ใช้เล่นมือถือที่ใช้เล่นเกมออนไลน์ หรือใช้ทำติดต่อโซเชียลมีเดีย ก็เป็นช่องให้พวกสแกมเมอร์นี่มาหลอกนะเพราะว่า คนแก่นี่ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าทัน พวกสแกมเมอร์เท่าไหร่ โดนหลอกง่ายและโดนหลอกไปทีนึงก็หมดกันไปเป็นล้านหรือหมดไปหมดเนื้อหมดตัวเลย อันนี้ก็เป็นปัญหานะที่ ที่กำลังเกิดขึ้นกับผู้สูงวัย และเงื่อนไขหนึ่งนะที่ทำให้ผู้สูงวัยเนี่ยติดมือถือเนี่ยก็เพราะไม่มีคน ช่วย ตักเตือนไม่เหมือนเด็กหรือวัยรุ่นหนุ่มสาวนะ อยู่ในสายตาของพ่อแม่ อยู่ในสายตาของครู มีผู้ใหญ่เป็นผู้กำกับ จะใช้มือถือจะเล่นเกมก็ทำไม่ได้สะดวก นะถูกพ่อแม่เตือน บางทีไปโรงเรียนก็ถูกโรงเรียนห้ามใช้ แต่คนแก่เนี่ย ไม่มีใครเตือนนะไม่มีใครดูแล ใช้เต็มที่เลย ก็เลยตกเป็นเหยื่อของ มือถือแล้วก็พวกสแกมเมอร์ได้ง่าย อันนี้ก็เป็นแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะกับผู้สูงวัย นะ หรือกำลังเกิดขึ้นแล้ว อันนี้ก็เตรียมเตรียมตัวนะที่รักษาใจว่าอย่าให้ตกเป็นเหยื่อของ พวกสแกมเมอร์หรือติดมือถือมากเกินไป นะพยายามหากิจกรรมอะไรทำ มันจะได้ไม่เหงา แล้วก็จะได้ มีการเคลื่อนไหว มีสังคมที่เป็นคนจริงๆไม่ใช่ ติดต่อกันผ่านมือถือหรือแท็บเล็ต ส่วนลูกหลานนี่ก็ ถ้ามีถ้ายังมีผู้สูงวัยอยู่ในบ้านนี่ก็ คงต้องช่วยจับจับตาดูนะ เพราะว่า คนแก่นี่ใช้มือถือเยอะไหม แต่ก่อนเนี่ยก็อยู่หน้าจอโทรทัศน์จนอินกับการเมืองโดยเฉพาะช่วงที่มีความขัดแย้งเรื่องเหลืองแดง คนแก่นี่อินมากที่สุดเลย นะเพราะว่าอยู่กับหน้าจอนี่วันละหลายชั่วโมง ตอนนี้กำลังจะอยู่หน้าจอมือถือจอแท็บเล็ต อีกหลายชั่วโมง นะลูกหลานเนี่ยคอยต้องคอยดูนะแล้วคอยเตือนเตือนหน่อย ชวนพ่อแม่ปู่ย่าตายายไปทำกิจกรรมข้างนอกบ้าง ไม่งั้นนี่ก็จะ ถูกมือถือนี่หรือพวก เทคโนโลยีดิจิทัลออนไลน์พวกนี้มัน ทำให้สุขภาพทั้งกายและจิตใจแย่ลงรวมอาจจะรวมถึงทำให้ เสียเงินเสียทองเพราะถูกหลอกด้วยนะอันนี้ก็เป็น ภัยใหม่นะของ คนแก่ในยุคนี้ แล้วก็ยุคต่อไป เอาเตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังก็ถ้าผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้ว พระเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน เพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โทวนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธา แก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสาพีติโยวิวัชชันตุความจาไรทั้งปวงจงบำราศไป พระโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย วันตรายโยอันตรายามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะ จงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน พิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สิวการคืออายุวันนาสุขาภระย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตา พระเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะ อานุภาแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะ อานุภาแห่งพระสงฆ์สัทธาโสธิภวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ